ถนนรถก็มากขึ้นทุกวันไปโรงเรียนไม่ค่อยทันแทบทั้งปี รักกับเธอก็ไกลลงทุกทีเอาไงดี ชีวิตไม่อยากอยู่ไปวันวันให้น้ำแข็งขั้วโลกมันละลายลองออกไปหาอะไรที่ท้าทายกว่าที่เห็น โลกร้อนร้อนนี้กำลังเจ็บไข้เราอาจช่วยได้ให้โลกเย็น อยากทำสิ่งดีๆอยากจะมีสาระไม่ได้อยากชนะหัวใจใคร อยากให้วันเซ็งเซ็งเปลี่ยนเป็นวันสดใส มาลุยกันเถอะพวกเราไป แค่คิดดีทำดีไม่ให้ใครเดือดร้อนสร้างสรรค์ไว้ก่อนหมดคันไฟ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการมดคันไฟ รายการที่นำเสนอกิจกรรมคันไม้คันมือ เรื่องราวสร้างสรรค์ของวัยรุ่นกลุ่มใหม่ และตอนนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ทีมงานของเราได้ติดตามน้องๆ เครือข่ายเยาวชนรักสิ่งแวดล้อมขอนแก่นมาได้ระยะเวลาหนึ่งแล้วค่ะ พวกเขารวมตัวกันทำงานมาเป็นเวลานานถึง 13 ปี ในครั้งนี้งานที่ทำจะเป็นอะไร งานจะหินแค่ไหนต้องติดตามค่ะ
อังคารชัยสุวรรณบัณฑิตจากรามคำแหง เลือดเนื้อเชื้อไขแดนดอกคูณทำงานกับกลุ่มมาหลายปี วันนี้เขาคือแกนหลักที่ขาดไม่ได้ และด้วยความใจดีมีเมตตา ทุกคนจึงตั้งฉายาของเขาว่า พี่มหานั่นเองค่ะ สัญญามัคครินทร์อีกหนึ่งขุมกำลังที่สำคัญ หนุ่มเมืองหมอแคนผู้นี้มีดีที่เสียงหัวเราะและความคิด ฉายาที่เพื่อนๆเรียกเราจะคุ้นหูกันในนามของสยซึ่งก็ย่อมาจากสัญญานั่นเองค่ะ
ถ้ามองว่าเด็กสลัมสร้างปัญหา ผมคิดว่าคนที่ไปมองอาจจะมีปัญหาเองด้วย
มีนามว่าฤาษีโตใหม่ โตเก่ามาบ่ได้ เมียน้อยเพิ่นอยู่กำ มาลีตีหยุด
มาถึงแล้วค่ะ และนี่ก็คือกองบัญชาการของเครือข่ายเยาวชนรักสิ่งแวดล้อมขอนแก่น ซึ่งตั้งอยู่ที่โรงเรียนขามแก่นนครจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เครือข่ายเยาวชนรักสิ่งแวดล้อมขอนแก่นเริ่มรวมกลุ่มกันทำงานมานานกว่า 13 ปี การจัดค่ายด้านสิ่งแวดล้อมของพวกเขาในแต่ละครั้งจะมีประเด็นที่แตกต่างกันไปในครั้งนี้จะเป็นยังไงอาจารย์สุภามนูญศักดิ์ที่ปรึกษาเครือข่ายจะให้คำตอบเราค่ะ
เราทำแบบค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็มีสถานะขึ้นมาเรื่อยๆถ้ากลุ่มแกนนำก็ปีนี้รุ่นที่ 13 แล้วอย่างหนองแวงก็เป็นพื้นที่ที่กองทุนความดีของเทศบาลเนี่ยอยากจะหนุนให้คุณครูได้รู้จักเด็กให้มากขึ้นอย่างเป็นองค์รวมก็เลยมีกิจกรรมของค่ายนี้ที่จะ ไปร่วมกันทำที่หนองแวง
พี่มหาเพื่อนมดของเราคือผลผลิตจากการออกค่ายเมื่อหลายปีก่อน วันนี้เขาทำงานให้กลุ่มอย่างเต็มตัว และอาสาพาเราลงไปดูในพื้นที่ริมทางรถไฟว่าเป็นยังไงค่ะ
แล้วพี่มหาเป็นยังไงมายังไงถึงได้มาจัดค่าย
จัดค่าย
ให้กับเด็กๆกลุ่มนี้อะคะ
อ๋อมารู้จักกับโรงเรียนหนองแวง หนองแวงนี้ก็เข้ามาเป็นโรงเรียนเครือข่ายสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
รู้จักกับอาจารย์หลายๆท่านมารู้ปัญหาเด็กที่นี่
ค่ะ
ว่าเป็นพ่อแม่ก็อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน
อืม
เยอะเลยนะครับพ่อแม่ไม่อยู่ด้วยกันแล้วก็มีปัญหา
ค่ะ
แบบ ปัญหายาเสพติดปัญหาอะไรแต่ก่อนซึ่งก็เยอะเด็กเมื่อขาดความอบอุ่นแล้วมีปัญหาเยอะนี้
ค่ะ
ก็จะส่งผลตามมาว่าเด็ก มีพฤติกรรมที่ไม่ดี
ชุมชนริมทางรถไฟเป็นพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย เมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมาได้มีชาวบ้านเข้ามาตั้งรกรากอยู่ และขยายครอบครัวตามแนวทางรถไฟมาเรื่อยๆ จนเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา ทางเทศบาลขอนแก่นได้เริ่มเข้ามาจัดระเบียบชุมชน ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนนั้น คุณครูสุมิตรามีอนันต์ ครูชำนาญการโรงเรียนเทศบาลบ้านหนองแวง ผู้คลุกคลีกับชุมชนมาหลายสิบปีมีคำตอบค่ะ
เด็กส่วนมากพ่อแม่จะไม่ได้รับการศึกษา ไม่เห็นความสำคัญของการศึกษา วันนี้ไปโรงเรียนพรุ่งนี้ขาดไปเก็บของมาขายอย่างนี้ค่ะ พอได้เงินแล้วก็ซื้อกินให้หมด เด็กจะอยู่กับตากับยาย พ่อแม่จะหย่าร้างกัน บางคนก็ซนบางคนก็บอกง่ายค่ะ
จึงสิออกไปทางหยาบหลาย ก็บอกสอนเพิ่นดีๆจั่งซี้นะจ้ะ
ดื้ออยู่แต่ว่าคันเวลาใช้มันไปอยู่เพราะว่าฉันไปบ่ไหวแล้ว
และก็มาถึงเช้าวันนี้ที่มดคันไฟของเราจะพาครูและนักเรียนโรงเรียนเทศบาลหนองแวง ออกไปทำกิจกรรมที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่าน ธรรมชาติที่สวยงามจะช่วยขัดเกลาจิตใจครูและนักเรียนที่นี่ได้มากน้อยแค่ไหน ความคาดหวังที่เกิดขึ้นในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ติดตามในช่วงมดคันมือค่ะ
ว่าเราอยากจะได้หรืออยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับการ ต้องมาเล่าให้ครูฟังให้ได้ เอามือลง ใครเคย มาแรกๆ
วันนี้จะไปเข้าค่ายตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นครับ ขาสั่นๆ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นยังไงบ้าง
แบบ ขาสั่นครับ
ขาสั่นอีกแล้วเหรอแล้ววันนี้ที่จะไปเข้าค่ายอยากไปทำอะไร
ครับ อยากลกกาดำนาครับ
อยากปลูกกล้าดำนา เคยไปเข้าค่ายมาก่อนไหม
ไม่ค่ะ ก็ตื่นเต้นดีใจมากเลยค่ะ
ทำไมถึงดีใจอะคะ
ดีใจเพราะว่าจะได้ไปศึกษาเรื่องต่างๆเกี่ยวกับภูผาม่าน
และคาดหวังอะไรกับการไปครั้งนี้ไหม
ก็ขอให้เพื่อนๆมีความเอื้อเฟื้อไม่ทะเลาะกัน แล้วก็ให้มีความแบ่งปันกัน ไปภูผาม่านครับ
ไปไกลบ่นี่
ไป ครับ2 ชั่วโมงครับ
อยากให้วันนี้กิจกรรมออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
สิ่งแรกก็คืออยากให้บรรยากาศมันสนุกมีความประทับใจร่วมกัน แล้วก็วันนี้เป้าหมายหลักๆ ก็คือจะมีครูที่ทำงานแล้วก็อยู่กับเด็กนะครับไปด้วยแล้วก็ส่วน2ก็คือนักเรียน ก็คืออยากให้นักเรียนกันเองนี้มีความเป็นเพื่อนเป็นมิตรผูกพันกันให้มากที่สุด แล้วก็ให้ครูเองนี้ก็ กับเด็กมีความผูกพันสัมพันธ์เข้าใจกันในบางสิ่งบางอย่างให้มากขึ้นครับ
เราเป็นเหมือนตัว ตัวจัดกระบวนการนี้ฮะสิ่งที่คาดหวังก็คาดหวังว่าเราน่าจะมีบทบาทที่จะช่วยให้ครูและเด็ก เขาผูกพันกันมากขึ้น จริง ๆ แล้วความผูกพันของเด็กกับครูนี่เกิดขึ้นที่โรงเรียนอยู่แล้ว แต่เราจะเป็นตัวหนึ่งที่จะไปช่วยกระตุ้น แล้วก็ช่วยเป็นการช่วยเชื่อมให้ครูและเด็กเขามีความผูกพันสัมพันธ์กัน ได้เรียนรู้ ครูได้เรียนรู้กับเด็ก เด็กได้เรียนรู้กับครู เราเองก็เป็นได้เรียนรู้กับทั้งสองคนด้วย
ก็ทำงานด้วยกันมานานนะคะเราก็สร้างความสัมพันธ์ทั้งใน ส่วนตัวเองเป็นพี่เป็นน้องกันเองก็ปรึกษากันว่ามีตอนเนี้ย ปัญหาของเรามันเป็นแบบนี้นะน้องลองช่วยมาช่วยพูดคุยมาช่วยแลกเปลี่ยน เราก็ได้แชร์ความคิดกันเขาก็เลยเสนอว่าเราลองทำอะไรสักอย่างด้วยกันไหมลองมีค่ายที่เหมือนที่เราเคยทำแต่เป้าหมายของเราครั้งนี้ก็คือ เป้าหมายก็คือสร้างความสัมพันธ์แล้วก็ลดภาวะพฤติกรรมของนักเรียนก็ตัวครูเองก็จะได้เข้าใจเด็กก็คือไม่โมโหเด็กเขาก็ได้เรียนรู้เราเองเราก็ได้เรียนรู้ฝึกจิตของเราเองด้วยค่ะ พร้อมหรือยังคะ
ชีวิตไม่อยากอยู่ไปวันวันให้น้ำแข็งขั้วโลกมันละลาย
ระหว่างทางไปอุทยานแห่งชาติภูผาม่าน สองข้างทางเต็มไปด้วยธรรมชาติที่สวยงาม
ลองออกไปหา อะไรที่ท้าทาย
เราหวังว่าธรรมชาติที่งดงามจะช่วยขับกล่อมจิตใจ
กว่าที่เห็น
และทำให้สิ่งที่เพื่อนมดของเราคาดหวังเป็นไปอย่างที่พวกเขาคิดค่ะ
โลกร้อนร้อนมีกำลังเจ็บไข้ เราอาจช่วยได้ให้โลกเย็น อยากทำสิ่งดีๆอยากจะมีสาระไม่ได้อยากชนะหัวใจใคร
เช่น สิทธิในร่างกายของแต่ละคนเนี่ย ผมเป็นคนนะคุณอย่าเอาเท้าอันต่ำๆของคุณนี่มาถีบผมอะไรอย่างนี้หรือมาตบหัวผมหรืออะไรนี้คือการเคารพสิทธิส่วนบุคคลได้ไหมครับที่เสนอข้อนี้ ทำได้ไหม ถ้าได้โอเคครับลงไปใช้หัวใจที่ หัวใจดวงใหญ่ๆ คือใช้สัญลักษณ์เชือกนะครั้งนี้เชือกหรือโลบนี่แปลว่าเชือก หมายถึงความเกาะเกี่ยวเหนียวแน่นสัมพันธ์ของพวกเราดังนั้น
แค่คิดดีทำดีไม่ให้ใครเดือดร้อนสร้างสรรค์ไว้ก่อนมดคันไฟ
ก็จะเป็นธรรมดาครับของค่ายวันแรกที่พยายามจะจัดระบบคนและจัดระบบกลุ่มเป้าหมาย ให้สอดคล้องและเหมาะสมกับการจัดการเรียนรู้ในค่ายนะครับเขาจะเห็นปัญหาเรื่องของเด็กหลายคนที่มีมาจากชุมชนก็จะอารมณ์ร้อน ใช้วาจาไม่สุภาพอะไรอย่างนี้เขาก็จะสะท้อนกันว่า แบบนี้ไม่ดีเลยนะน่าจะพูดกันสุภาพแล้วก็ลดความรุนแรงให้เคารพสิทธิส่วนบุคคล
ที่บ้านเขานี่จะเป็นชุมชนรถไฟ
ค่ะ
ที่เคยไปเห็นมาแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่พอมาวันนี้นี่เด็กตื่นตามาก เห็นรถไฟโอ้ยรถเอ้ยไม่ใช่รถไฟภูเขา <laughs> เห็นภูเขาตกใจ ดีใจเห็นภูเขาอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าเอ้ยภูเขามันแปลกจากที่ชุมชนเขาอะไรเงี้ยแล้วก็มีคำหนึ่งที่เพื่อนๆได้ยินกันเขาบอกว่า อยากให้แม่มาเห็น ก็เลยสะท้อนเราบางอย่างว่าจริงๆแล้วเด็กเขาก็มีจิตใจที่ น่าสนใจที่เขารู้สึกว่าเขาเห็นความงามของธรรมชาติแล้วนึกถึงครอบครัวแล้วอยากให้ครอบครัวมาดูด้วยอะไร
ตอนนี้เพื่อนมดคันไฟของเราก็กำลังคุยสรุปงานกับกลุ่มครู รวมทั้งพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดในวันนี้นะคะ อีกทั้งยังเตรียมความพร้อมที่จะลุยงานในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ
เราแค่รับรู้เฉยๆ
การประชุมในคืนนี้ เพื่อนมดต้องการปรับความเข้าใจของคุณครูที่มีต่อนักเรียน ซึ่งถือว่าเป็นการทำงานที่ต้องใช้ความคิด และการเปิดใจยอมรับ ถึงจะสร้างสายสัมพันธ์และมุมมองใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นได้
พฤติกรรมของเขาเนี่ยมันควบคุมยาก
มีความรู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นกว่าทุกวัน มากกว่าที่โรงเรียนนะคะ เราก็รู้สึกว่าเราก็ เบาลง วันนี้โมโหเด็กก็ไม่ได้ ด่าหรือว่าเหมือนอยู่ที่โรงเรียนก็เลยก็ธรรมชาติมันอาจจะกลืนๆกันไปทำให้รู้สึก เบาลงมีความรู้สึกว่าเบาลง
มันทำให้ความรู้สึกเราแตกต่างจากที่โรงเรียนเลยใช่ไหมครับ
ทำให้รู้สึกเป็นแม่
อันนี้ได้อันที่หนึ่ง
ขณะเดียวกันหลังจาก